นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ติโลกนาถัง ตีติ การฟังเทศน์มีอานิสงส์ห้านะว่า สิ่งที่ไม่เคยได้รู้ได้เห็นได้ยินก็จะได้ยินได้ฟัง แล้วก็น้อมนำไปพิจารณา โอปนยิโก พิจารณาก่อนใคร่ครวญก่อนท่านว่า นิคัมมะการนังเสยโยใคร่ครวญก่อน แล้วค่อยเชื่อตาม อย่าเพิ่งเชื่อเลย ในมงคลสูตร ท่านก็ไม่ให้เชื่อเรื่องมงคลตื่นสามข่าว ในกาลมสูตร พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้ว 2,000 กว่าปี ในเรื่องของความเชื่อ แม้แต่พระศาสนาพระพุทธเจ้าเองก็อย่าเพิ่งเชื่อเรานะว่างั้น ให้ฟังก่อนแล้วก็น้อมไปพิจารณาก่อนด้วยเหตุด้วยผลแล้วก็เชื่อตาม อย่าไปฟันธงเลย ทุกวันนี้เขากินหากินกับความเชื่อเห็นไหมหลอกลวง เงินคริปโตอะไรต่างๆเชื่อเขาว่าเขาเป็นดาราเชื่อว่าเขาเป็นด็อกเตอร์ จะ10ด็อกเตอร์พระพุทธเจ้าเป็นศาสดาเอกท่านก็ยังพูดออกมาว่าอย่าเพิ่งเชื่อเรานะเตือนไว้ก่อน อย่าเชื่อเราเป็นศาสนา พิจารณาก่อนไปเชื่อด้วยเหตุด้วยผลทดสอบทดลองทำดูก่อน แล้วค่อยเห็นเองโอปนยิโกน้อมเข้ามาเอหิปัสสิโก แล้วค่อยเห็นจริงตามนั้นแล้วก็เชื่อตามเลย บทธรรมของพระพุทธเจ้าพิสูจน์ได้ตรวจสอบได้นะ ฉะนั้นวันนี้ก็เกี่ยวกับ อานิสงส์ กฐินทานก็มีอานิสงส์ห้าแต่ว่า เกิด มา ก็มีโภคะสมบัติเพราะอานิสงส์ ได้ทำบุญกฐินยกตัวอย่าง ที่ไปที่มาของบุญกฐินเนี่ย มาจาก พระสงฆ์อยู่ปลายแดน อยู่ชายขอบประเทศลำบาก เดินธุดงค์มาพอออกพรรษาปุ๊บ ฝน ปลายฝนต้นหนาว ก็จะมาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าทั้งหมอกทั้งฝน เดินเลาะป่ามาหนามก็เกี่ยวจีวรก็ขาดเลย พอพระไม่ได้ใส่จีบูทไม่ได้ใส่เกิบนะใส่รองเท้าเปล่า สองแถวเดินไปได้ สุดท้ายก็ ผ้าจีวรก็ขาดกระลุ่งกระลิ่ง แต่ด้วย 3 เดือนเนาะ ใช้ 3 เดือน ขนาดโยมยังหลายชุดเลย เห็นไหม ไปชุดแต่งงานก็อีกชุดหนึ่ง ไปชุดสีเทาไปไว้ทุกข์คนตายก็ชุดดำอีก <laughs> ถ้ามาวัดก็ชุดขาว แต่พระในชุดเดียวนะ ท่านออกแบบว่าชุดเดียว สีแก่นขนุน ไปงานสวดงานศพงานมงคลไม่มงคลก็ชุดเดียวนี่แหละ ก็ใช้ผืนเดียว ผ้าไตร มีสบงจีวรสังฆาติ หลังจากที่พระพุทธเจ้า คลอดประสูติได้ 7 วัน พระสิริมหามายาแม่ก็สวรรคตคือตาย จุติจิตไปเกิดที่ชั้นดุสิต ท่านว่าเป็นเทพที่ชั้นดุสิต นาง สิริมหามายา
ขอกราบเรียนเชิญ คุณวิเศษ อยู่วัฒนา กรรมการผู้จัดการ โรงไฟฟ้าน้ำเงิน 2 นะครับผม เป็นผู้มอบถวาย กัณฑ์เทศน์นะครับผม ขอบคุณครับ ใกล้ๆ ครับ พวกเราอนุโมทนาพร้อมกัน สาธุ พระองค์ พระองค์ เป็นตัวแทน เป็นตัวแทน เพราะว่าพระองค์ที่จะไป แจกพวกนะครับด้วย
โต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา